สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนมื้อนี้น้องสาวลาก็มาอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาคือเก่าเด้อจ้า ทุ่งนายามค่ำยามแลงเนาะพี่น้อง <coughs> นำบรรยากาศแลงๆมาฝากพี่น้องเนาะจ้า มักกะเบิ่งบ่มักกะผ่านเด้อพี่น้อง ชอบก็ดูไม่ชอบก็ผ่านเนาะจ้ะ ไม่ว่ากัน ก็มาเก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องได้ชมได้เบิ่งกันเนาะจ้ะ รถก็แล่นวืนวันวืนวัน ตอนที่ยังไม่จอดก็คือไม่มีรถเด้ พอจอดแล้วรถก็หลายเนาะพี่น้อง สวยงามอีหลี ทุ่งนาแดน <laughs> โอ้ย พู้นน่ะ มักแบบใดก็ไปแบบนั้นเนาะจ้าพี่น้อง เฮาก็พามาเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งเนาะจ้ะ อีกฝั่งนี้ก็สวยเหมือนกันเด้อ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องออบแอบออบแอบล่ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลาน่าจะประมาณหกโมงเย็นเนาะ บรรยากาศก็คือแบบบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้อง โอ้ย คิดฮอดบ้าน คิดฮอดบ้านฮ่อมๆเนาะ สวยงามเด้พี่น้อง เบิ่งข้อยสิย่างลงไป เจ้าของอันนาก็อย่าฟ้าวมาจวดข้อยเด้อ ขออนุญาตเจ้าของนาแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> ขอเองอนุญาตเองเนาะ รถเขาก็อั่น เขาก็ <laughs> เขาก็สิงงว่า อ้าวนางอันนี้ หันมาหาเจ้าของแล้วพี่น้อง วู้ สดชื่น สดชื่นอีกแล้วจ้าพี่น้อง มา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  ชมทุ่งนาด้วยกันเนาะ หมุนหน้าหมุนหลัง พ่อลุง พ่อลุงยืนท่าอยู่ เขียวขจีเนาะ เพิ่นตัดใบข้าวเลยเด้จ้านี่ เพิ่นตัดใบข้าวแล้วเนาะ เดี๋ยวอันมันก็จะออกรวงเด้บัดนี้ เดี๋ยวก็ออกรวงเนาะจ้ะ ทางนี้ก็จะเริ่มเหลืองแล้ว มีรวงเหลือง รวงข้าวออกเหลืองเหลืองแล้ว เดี๋ยวเพิ่นก็ได้เกี่ยวจ้า จักเว้าจั่งใดเนาะ เว้าก็บ่ถูก <laughs> พูดก็ไม่ถูกเท่าไหร่เนาะพี่น้อง แบบว่า สวยงามตามท้องเรื่องแบบ งามอีหลี เบิ่งใกล้ใกล้ก็แฮ่งงามจ้า ภาพจริงๆก็คือสวยงามเนาะ รวงข้าวออกเป็นรวง แต่ว่ามันเป็นข้าวเตี้ยเตี้ยหนึ่งจ้า ข้าวนาปรังเพิ่นมันเป็นข้าวเตี้ยเตี้ยเนาะ รถก็แล่นกายเขาก็แนมพี่น้องเอ้ย แนมก็ช่างเขาดอกเนาะ เขาบ่รู้จักเราดอกจ้า เขาไม่รู้จักเราหรอกเนาะ ข้อยลืมเอา อั่น ขาตั้งกล้องที่ว่ามันมีรีโมตมา ข้อยจะได้ถ่าย อั่น ภาพเนาะจ้า <laughs> มักไผมักมัน ผู้ใดมักห้างก็ไปห้างเด้อพี่น้อง ใครชอบห้างก็ไปห้างเด้อ น้องสาวหล้ามักแบบนี้ก็เห็นทุ่งไร่ทุ่งนาหม้องใดก็แว่ย่างแว่ลงมาย่างนาเพิ่นเนาะพี่น้อง แวะลงมาเดินทุ่งไร่ทุ่งนาว่า คิดฮอดบ้านพี่น้อง ข้อยอยากเมือบ้านแล้วเดะนี่ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบ อิหยังอะ โมเมนต์ที่อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาบ่อยแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็อดสาเบิ่งให้น้องสาวหล้าแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อย่าฟ้าวเบื่อกันเด้อจ้า